นายพิชัยชุนหาวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าสถานการณ์ภาคอสังหาริมทรัพย์ ยอดขายขยับขึ้นเล็กน้อยในช่วงไตรมาส สาม และ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ภาครัฐจึงพิจารณามาตรการสนับสนุน สอง เรื่อง ได้แก่การลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนอง เหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพื่อสนับสนุนให้การโอนและขายเป็นไปอย่างรวดเร็วขึ้น และยังช่วยจูงใจผู้ซื้อรายใหม่ด้วยโดยคาดว่าจะมีข้อสรุปภายใน หนึ่ง เดือน รวมถึงการผ่อนคลายมาตรการ แอล ที วี ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ซึ่งจากเดิมที่มีการกำหนดเกณฑ์ แอล ที วี นั้น เกิดขึ้นเพื่อช่วยลดความร้อนแรงของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในช่วงเวลานั้น จึงต้องมีการเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ แต่ขณะนี้สถานการณ์เปลี่ยนไป ยอดการจองอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้มากขนาดนั้น จึงต้องมีการปรับ
ก็สืบเนื่องจากการที่อสังหาเนี่ยถึงแม้ว่าจะกระเตื้องเล็กน้อยยังไงซะก็ยังต้องการการสนับสนุนอยู่นะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเพื่อสนับสนุนทำให้การโอนเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วการขายรวดเร็วขึ้นจูงใจให้ผู้ซื้อนะครับก็ปกติก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการลดหย่อนภาษีอยู่แล้วเรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาก็น่าจะพิจารณาให้แล้วเสร็จไวๆเรื่องที่สอง แอล ที วี อันนี้เป็นมาตรการของธนาคารประเทศไทยในช่วงนั้นอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยมีความร้อนแรงนะครับแล้วก็มีจำนวนที่คนซื้อแล้วก็หนี้ค้างเยอะก็แน่นอนนะก็จะต้องมีการเข้ามาดูความเข้มงวดของการปล่อยสินเชื่อแต่วันนั้นเหตุการณ์นั้นมันผ่านมานานแล้วธนาคารประเทศไทยคงอยู่ระหว่างการพิจารณาดูเรื่องความเข้มงวดนะครับหรือให้ความยืดหยุ่นเกี่ยวเรื่องการปล่อยสินเชื่อหรือ แอล ที วี ครับ
ขณะเดียวกันนายสมชายเลิศลาภสิน ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายสถาบันการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันชะลอตัวต่อเนื่อง และยังไม่มีสัญญาณฟื้นตัวชัดเจน คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.และคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินหรือกนส.จึงเห็นควรให้ผ่อนคลายเกณฑ์การกำกับดูแลสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่ออื่นที่เกี่ยวเนื่องกับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือเกณฑ์ แอล ที วี เป็นการชั่วคราวที่ทำสัญญากู้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยสาระสำคัญของการผ่อนคลายเกณฑ์ แอล ที วี กำหนดให้เพดานอัตราส่วนเงินให้สินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันเป็นร้อยละร้อยสำหรับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยทั้งกรณีมูลค่าหลักประกันต่ำกว่า สิบ ล้านบาท ตั้งแต่สัญญาเงินกู้หลังที่สองเป็นต้นไป และมูลค่าหลักประกันตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป ตั้งแต่สัญญากู้หลังที่หนึ่งเป็นต้นไป ปฏิพล สถาพรหมมา รายงาน